test เครื่องฉีดน้ำ แรงดันสูง Interpump WS 201ส่งงานให้ลูกค้ากัมพูชาค่ะ WS 201นะคะ ประกอบมอเตอร์ Mitsubishi แข็งแรงขึ้น IP55 ไฟ 380 โวลต์ค่ะ มี regulator pressure gauge กรองน้ำปืนฉีดน้ำค่ะ มีบล็อก control ค่ะ magnetic overload เป็นของ Mitsubishi นะคะ พร้อม selector แล้วก็ pilot lamp ค่ะ โวลต์โชว์แอมป์นะคะ test เครื่องตัวที่หนึ่งค่ะ test เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Interpump WS 201ค่ะ 200 บาร์ส่งงานให้ลูกค้ากัมพูชาค่ะสองเครื่องนะคะ test เครื่องที่สองค่ะ งานจริงนะจ๊ะ